สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Undawn อีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปดูชุดใหม่กันอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่เพิ่งมาใหม่เลยเนาะก็จะมาในช่วงแมปหิมะนี่แหละนะครับผมของไทยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมาประมาณสัก100กว่าๆนี่แหละก็น่าจะได้นะครับผมน่าจะได้ใช้น่าจะได้ซื้อกันนะครับโอเคจะเป็นชุดอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะจัดไปฮะ วันนี้เราขอแนะนำร้าน Elasticshop บริการเติมเกม Undawn ราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย เครดิตแน่นๆ พอให้บริการมามากกว่า 4 ปี มีทีมงานแอดมินดูแลและ support ตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งยังมีการขายบัตร gift card ต่างๆ และบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย การันตีไม่มี refund แน่นอน 100% โปรโมชั่นเกม Undawn เด็ดๆ รอเพื่อนๆอยู่ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องร้านนี้เลย Elasticshop ติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม สำหรับชุดมาในรอบนี้เนี่ยนะครับก็จะมาในรูปแบบของชุดแบบหิมะเลยนะครับ ก็จะเป็นชุดที่ค่อนข้างสวยงามมากนะครับโดยเฉพาะตัวของผู้ชายนะครับ ซึ่งตัวของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นชุดด้านหน้าเลยเนาะก็จะเป็นชุดเหมือนชุดปกติทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าตัวของผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นชุด เป็นตัวของ snowman นะครับทั้งชุดทั้งตัวเลยนะครับ บอกได้เลยว่ามาในรอบนี้เนี่ยนะครับมาในคอลเลกชันนี้เนี่ย ชุดของผู้ชายเนี่ยสวยกว่าของผู้หญิงอีกนะครับ น่าซื้อมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าชุดของเขาเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะโอเคจัดไป รายละเอียดของชุดนะครับผม มาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูชุดของตัวของผู้หญิงกันก่อนนะครับชุดตัวของผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะครับไม่ได้ขี้เหร่มาก ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ เป็นเสื้อนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงนะครับ เป็นขาวตัดเหลืองขาวตัดเขียวนะครับผม ก็เป็นชุดแบบปกติทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็น เหมือนหมวกด้วยนะครับ แล้วก็มีแว่นด้วยใช่ปะ นี่ก็จะเป็นชุดของเขานะครับ โชว์เอวด้วยนะฮะโอ้โหหุ่นดีจังเลย ก็จะมีพวกถุงมือเข็มกลัดอะไรต่างๆนานาก็ปกตินะครับเป็นชุดขาวตัดกับ สีเขียวนะครับ แล้วก็จะเป็นรองเท้าเนาะ นี่เลยนะครับรองเท้า ก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับชุดตัวของผู้หญิงนะครับ โอเคต่อไปนะครับจะเป็นชุดตัวของผู้ชายนะครับชุดตัวของผู้ชายเนี่ยจะค่อนข้างเท่แล้วก็แตกต่างจากชุดผู้หญิงมากๆเลยเพราะว่าจะเป็นชุดของตัวของ Snowman นะครับ นี่เลยนะครับคือเรียกได้ว่าเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับเป็นชุด Snowman สีขาวนะครับ แล้วก็รองเท้าเนี่ยมีหงอนไก่ด้วย นี่ก็เป็นชุดของเขานะครับเป็นหัวนะครับส่วนหัว มีหมวกด้วย snowman ใส่หมวกด้วยนะครับ โอเคแล้วก็จะมีผ้าพันคอนะครับ มีเชือกด้วยนะเชือกผูกเอวนะครับ แล้วก็ใส่นวมด้วยสีส้ม <laughs> นี่ก็จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้ามีหงอนด้วย <laughs> ก็สวยดีนะสำหรับผม สวยมากนะครับนี่เลยเนาะ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวชุดคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดว่าชุดคนไหนสวยกว่ากันนะครับสำหรับตัวของผู้ชายแล้วก็ตัวของผู้หญิงนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามผมเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะครับแล้วก็อาจจะมาตอบให้ในเมนต์นะครับโอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะหากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ